เอาละครับก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่บ้านของผมนะครับ ที่นี่ก็คือ อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับบ้านของผมนะครับ ก็หลังจากลงจากรถนะครับเมื่อสักครู่นี้ นะที่ปั๊มน้ำมัน PT นะครับ ก็จะเดินต่อกลับบ้านนะครับไป ก็ลัดเข้าวัดไปนะครับ ถ้าถามว่าอีกไกลไหมครับ ถึงจะถึงบ้านผมนะครับก็ไม่ไกลนะครับน่าจะไม่ถึง1กิโลนะครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับก็ จะถึงบ้านของผมพอดีครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับ บรรยากาศที่คุ้นเคย ก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดกันทรารมนะครับ นี่แหละครับคือ วัดประจำบ้านของผมเลยนะครับเวลามีบุญมีงาน วันพระวันศีลนะครับผมก็จะ มาทำบุญที่นี่นะครับ ผมก็จะเดินลัด วัดไปนะครับเพื่อที่จะ กลับไปบ้านของผมนะครับ ตอนนี้ พระอาจารย์น่าจะไม่ค่อยอยู่กัน นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปบิณฑบาตกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยอมรับเลยครับว่าบรรยากาศตอนเช้าโคตรดีเลยนะครับ ดูจากแสงที่ผมบันทึกภาพวิดีโอเอาไว้ พอแล้วพอแล้ว ขาโจ เด็กวัดทั้งหลาย ไป มาต้อนรับหรืออะไรไม่รู้ กลัวอะไร โดนเจ้าถิ่นต้อนรับนะครับเมื่อกี้โอ้มาวัดโคตรเยอะเลยนะครับตอนที่ผมอยู่นี่ก็ ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ <laughs> อันนี้ฆ้องใหญ่ชัยมงคลของวัดนะครับ เอาอีกแล้ว เขาจะเห่าผมอีกแล้วเนี่ย เร็วมาเร็ว ถ่ายรูปกับหมาครับ <laughs> โอ้อันนี้ก็คือเทียนพรรษานะครับที่ทางวัดของเรานะครับ เขาไปแข่งประกวดนะแต่ว่าตอนนี้คือสภาพก็ยับเยินแล้วไม่เหมือนตอนเอาไปประกวดแรกๆนะครับ ต้องรอปีหน้านะครับ หรือไม่ก็นี่แหละเร็วๆนี้นะครับ ช่วง วันเข้าพรรษานะครับ อาจจะได้มีการบูรณะซ่อมแซมแล้วก็ตกแต่งเทียนใหม่เพื่อไปประกวดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับนี่แหละก็คือทางลัดในการเดินทางกลับบ้านนะครับของผมนะ ก็ทางวัดเขาจะเปิดประตูเล็กๆตรงนี้ไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะให้เดินทางกลับบ้าน อันนี้ก็ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านและบ้านยายป่วย ผู้ใดเนาะนั่งอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวครับยาย <laughs> จำได้บ่เนาะ จำได้บ่ล่ะ <laughs> เออ จำได้ว่าเท่อะจำได้อยู่บ่ นี่
ไอ้แท้โอ้ยลูกข้าพี่
<laughs> เดี๋ยวครับ
ลูกอ่ะโอ้ยยายจมหาอยู่ตัวลูก
ครับ อันนี้ครับเมื่อกี้ก็ ไปทักทายยายพวยนะครับก็เป็นคุณยายที่อยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ มีอะไรก็ เรียกหากันเสมอนะครับมีบุญมีงานมีธุระอะไรให้ใช้นะครับ ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วครับก็จะเดินไปบ้านของผมนะครับ ผมนึกว่ามันจะเห่าผมอีกแล้ว เอาละครับทุกคนครับและแล้วก็ มาถึงบ้านของผมจนได้ ไม่รู้มันเป็นใคร เห่าผมเฉยเลย เปิดประตูบ้านก่อน ถึงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่บ้านหรือเปล่า ตอนนี้คือสภาพบ้าน จากร้านค้ากลายเป็นร้านอะไรแล้วไม่รู้นะครับตอนนี้ ทุกอย่างดูรกรุงรังไปหมดเลย